ปลานิ่นใหญ่พี่น้องครับ หลังแหลกกับหมานเลยพี่น้องโอ้ โอ้ปลานิ่นใหญ่พี่น้องครับ โอ้เขาได้ยังไงวะ โอ้พี่น้อง เอาอีกตัวนี่สองตัวตัวนี้ โอ้พี่น้องปลานิ่นใหญ่เอาสองสามตัวพี่น้องกุ้งกระโดดออกอือถือปลาตะเพียนอีกแล้วพี่น้อง ไปทางไหนบูสองตัวพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวศรีเกียรติมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาหายามกุ้งยามใส่กุ้งพี่น้องครับ ลงห้วยลงหนองคือเก่าพี่น้องครับ ใส่กุ้งไว้หาหลังคือเก่าพี่น้องครับ มื้อนี้พี่น้องบ่ได้สั่งไว้ดอกพี่น้อง มาหาอยากหากินตามวิถีชีวิตแหละพี่น้องครับ น้องไอ้ไม้กับไม้ก็เอาไม้เดิมเลยพี่น้องครับ เอา มายามมึงตัวนี้บ่าวอ๋องก็สิเอา เอาปลากระดีไปใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเอาไปใส่เบ็ดน้องมื้ออื่น ครับเดี๋ยวมีโอกาสก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องครับ เอา ไปพี่น้องไป หลังแหลกพี่น้องครับ ตัวนี้ เอากระแป้งมาสองเอาคู่มาสองอัน ใส่ กุ้งอันนึงแล้วก็ใส่ เอ่อปลากระดีอันนึงพี่น้องไว้ใส่เบ็ด เอาพี่น้องครับ ไปหลังแหลกกันเลยพี่น้อง หลังแหลกแหกหมานพี่น้องครับ ไหนตัวปะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้หอยก็มีหลายเลย หอยเริ่มหลายเลยพี่น้อง สิได้หาหอยเชอรี่แล้ว บ่เข้าไงบ่ ปกตินี่เมษานี่สิเข้าไงเลยพี่น้อง หอย เอาเบิ่งพี่น้องล้างแหลกพี่น้องครับ อู้อู้ปลาใหญ่ถือพี่น้อง อู้ปลานิ่นใหญ่พี่น้องครับ หลังแหลกกับหมานเลยพี่น้องอู้ อู้ปลานิ่นใหญ่พี่น้องครับ อู้เขาได้ยังไงวะ อู้พี่น้อง เอาไว้ตัวนี่สองตัวตัวนี่ อู้พี่น้องปลานิ่นใหญ่เอาสองสามตัวพี่น้อง โอ้บักใหญ่เลยพี่น้อง ตัวเป็นโลพี่น้องครับ โอ้เขาได้ยังไงวะ มือนั้นกับปลาตะเพียน เขาสามตัวพี่น้องครับปูด อู้ใหญ่แห้งพี่น้อง เฮ้ย เห็นมั้เนาะพี่น้องมาเอาเอาโทรศัพท์ถ่ายเด้อพี่น้องครับชัดบ่ชัดก็อย่าว่าอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง พี่พี่น้องครับ เป็นโลพี่น้องครับ เอา เอามันมันพี่น้องมันมันครับ เออหลังแหลกแหงมันเลยพี่น้องครับ สามตัวพี่น้องครับ แต่ตัวหนึ่งนี่ ไอ้สองตัวนี่รุ่นเท่าๆพี่น้องครับนี่ รุ่นนี่ แต่อีกตัวหนึ่งนี่แบบใหญ่พี่น้องครับ โอ้เอามันมันพี่น้องครับ ไปหลังเละหลังสองพี่น้องครับโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น กำลังเคยเห็นปลานิลเข่า ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับหลังสองครับพี่น้องครับ หลังจากหลังแหลกอุ้ยจะได้หูมีปลาอันปลานิลเข่าพี่น้องครับ เมื่อนั้น เมื่อนั้นกับปลาตะเพียนเขาครับ จะได้หูไม่มีปลานิลเขาอีก อู้หมานครับพี่น้อง เอาหลังสองพี่น้องครับ มันหมานเด้อมันหมาน หมานโอ้ เห็นแต่กุ้งพี่น้อง กุ้งขาวจนพูนอยู่พี่น้อง เป็นไหนพี่น้องหลังสองพี่น้องครับ โอ้กุ้งกระโดดออกอือถือปลาตะเพียนอีกแล้วพี่น้อง ไปทางไหนบูสองตัวพี่น้องครับ กุ้งสิได้ถ้วยน้อยนึงนี่แหละพี่น้อง แต่ปลาตะเพียนสองตัวพี่น้องครับนี่ มาทางไหนอีกบุ โอ้พอได้ถอดแล้วพี่น้องครับ มันมันพี่น้องครับ สองตัวพี่น้องครับปลาตะเพียน เอาไปหลังสามพี่น้องครับโอ้มันมันมันแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อู้สามตัวพี่น้องปลานิลตัวหนึ่ง สามตัวพี่น้องครับ เอาเอาไปหลังสามพี่น้องครับ หลังสามครับพี่น้องครับ หลังที่สามพี่น้องครับ อืมเป็นจะได้เนาะ อึ๊บ เอาถิ่มลงสีขึ้นฟังพี่น้องเอาถิ่มลงน้ำมันเป็นขยะมันเป็นอะไร อึ๊บ หลังสามพี่น้องครับ หลังสามพี่น้องครับ จะได้พี่น้อง อืม ถ้วยน้อยนี่แหละพี่น้องครับ ปลาขี้เดือยก็หลายเติบอยู่ ถ้วยน้อยนี่แหละพี่น้อง เอาพอได้ก่อยได้ละคือได้ก่อยได้ขัวพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวสรุปยอดให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องไปหลังซีหลังหาพี่น้องครับ ไปไปพี่น้อง ครับพี่น้องครับหลังซีพี่น้องครับ เป็นจะได้เนาะหลังซี คือว่าพี่น้องครับ หลังซี หลังซีพี่น้อง เอา ไปพี่น้อง โอ้หมานคือเก่าพี่น้องครับ อืม สวยงามพี่น้อง กำลังดีเลยพี่น้องครับ กำลังงามเลย ไปหลังหาสรุปยอดพี่น้องครับ มันมานพี่น้อง ครับพี่น้องครับหลังที่หาหลังสุดท้ายพี่น้องครับ มาลุ้นมาชมเมืองพี่น้อง เป็นจังไหนครับหลังสุดท้ายพี่น้องครับ เอาเหงื่อออกก่อนพี่น้อง อืมหมันคือเก่าพี่น้องครับ หมันคือเก่า อืม บาทละถ้วยน้อยอยู่พี่น้อง เอาแต่ว่าบ่คักคอทอช่วงแรกๆพี่น้องครับ แต่ว่าก็ถือว่าหมันคือเก่าครับพี่น้องซ้ำสิอยู่สิกินพี่น้องครับ บ่อึดบ่อยากครับพี่น้องครับอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องครับสำหรับน้องนี่นะพี่น้อง ครับเดี๋ยวสรุปยอดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องครับ หลังสองพี่น้องครับ ประมาณถ้วยน้อยพี่น้องครับ แถมหมหอยมานำหน่วยหนึ่งพี่น้องครับ เอาพ่อก้อยแล้วพี่น้องสองหลัง สองหลังกับพ่อก้อยแล้วพี่น้องครับ พ่อก้อยแล้วพี่น้องครับได้ถ้วยหนึ่งแล้วก้อย หอยเอาออก เอาไปหลังสามพี่น้องครับ หลังสี่พี่น้องครับหลังสี่ ตะเพียนสองตัวพี่น้องครับ สู้ เริ่มหนาเลยพี่น้องกุ้ง อืมสามสี่ก้อยนี่ ตะเพียนสองตัวพี่น้องครับ แต่ว่าตะเพียนนี่ตายไวแห้งพี่น้อง แต่ว่ากุ้งฟังนี่มีแต่ตัวอ้วนๆพี่น้องตัวใหญ่ ไปงมๆมามามาพี่น้อง เลยอยากกิน มาเอาเด้อพี่น้องครับเหลือสุดท้ายครับพองานแม่งานพี่น้องครับ ปลานิลใหญ่สามตัวพี่น้อง มาได้จังไดบูนี่สามตัวนี่ พี่ ใหญ่เลยพี่น้องพี่ พี่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่พี่น้องแล้วก็ตัวนี้ก็ซ้ำ สามสี่นิ้วนี่ครับพี่น้อง นี่สามนิ้วนี่ตัวสามสามนิ้ว ตัวนี้ก็ซ้ำสี่นิ้วนี่แหละพี่น้อง รุ่นแบบนี้แหละ รุ่นมือชิดๆนั่นสิ แต่ตัวนี้ใหญ่พี่น้องครับ ใหญ่แห้ง มาแรงในบูพี่น้องครับไป เดี๋ยวเทให้เบิ่งพี่น้องครับ ใหญ่เทบ่ได้พี่น้องครับ ต้องโจกออกพี่น้อง มันเอาออกตาบ่ได้พี่น้องครับ ต้องโจกออกพี่น้องครับ เข้าได้ยังไงพี่น้องเบิ่งติล่ะ ใหญ่เลยเด้พี่น้อง เข้าไปได้จังไดบ่ เฮ้อ แบบใหญ่พี่น้องครับ ที่มันเอาออกตาบ่ได้พี่น้องครับ นี่น้องชายเพิ่น พี่น้องครับ เหลืออีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ หลาหมูพี่น้อง ตัวนี้ก็ซ้ำสามนิ้วเลยพี่น้องนะ อืมสามนิ้วพี่น้องครับ อืม เลี้ยงแบบงามพี่น้อง เขามาได้เองได้บูพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวเทกุ้ง อ่าอันซีพี่น้องไออันสุดท้ายพี่น้องครับ เดี๋ยวเทให้เบิ่งสรุปให้เบิ่งพี่น้องครับ เอาหลังสุดท้ายพี่น้องครับ หลังที่หาพี่น้อง นี่แหละต้มถึก ปลานิ่นใหญ่พี่น้องครับ อืมใหญ่กุ้งซ้ำนี่แหละพี่น้อง อืม อืม เอาสรุปยอดพี่น้องครับ อืม ได้ถ้วยบางใหญ่เลยพี่น้อง ขายก็ได้พี่น้องเฮ็ดกินก็ได้พี่น้องครับ ครับพี่ พองานแม่งานพี่น้องครับเขามาได้ยังไงบุ ตะเพียนสองตัวพี่น้อง ตะเพียนสองตัว ตะเพียนสองตัวเป็นนิ่นใหญ่ ตัวหนึ่ง ลองลองลงมาก็สองสามตัวเขาไปได้ยังไงบุพี่น้องครับ เข้าได้จะได้บุ อ่าแบบใหญ่เลยพี่น้องครับ แล้วก็ ปลาขี้เดือดพี่น้องไว้ใส่เบ็ดมือแรง ให้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ยามไปใส่พี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ครับมันสีสวยพี่น้องครับหาใส่เสาก่อนพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบาอองในเด้อพี่น้องเด้อติดต่อยค่อยตามเบาอองเนี่ย ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เบาออง ครับสิได้สร้างสรรค์ผลงานเฮ็ดดีๆอันใดดีบ่ดีก็ติชม เตือนกันมาบอกกันมาได้พี่น้องครับเบาอองก็สิได้ปรับปรุงแก้ไขเฮ็ดให้มันดีกว่าเก่าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมันมันพี่น้องครับ อืมโดดเลยพี่น้อง